แสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว และก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ จากแฟน YouTube แฟนเพจที่น่ารักของผมนั้นได้ขอให้ มาพยากรณ์ดวงความรักล้วนๆในช่วง 4 เดือนสุดท้ายของปี 2560 ก็ขอกันมาอย่างมากมายนะครับ ซึ่งท่านขอมาผมก็ต้องจัดให้ไปนะครับ ด้วยความเจ็บเต็มใจอย่างยิ่งเลยนะฮะ แล้วก็ในวันนี้นะครับผมไม่ได้มาพยากรณ์แค่เรื่องของ Astrology เปล่าๆอย่างเดียวเท่านั้น ผมยังมีผู้ช่วยพิเศษที่เพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ก็ถามกันมามากเช่นกัน ก็คือไพ่ The Feng Shui Card หรือไพ่ฮวงจุ้ยอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งการพยากรณ์ที่แม่นยำมาก ผมน่าจะเป็นซินแส คนเดียวนะครับที่นำไพ่ฮวงจุ้ยหรือThe Feng Shui Card อันนี้มาใช้พยากรณ์ร่วมกับเรื่องของ Astrology นะครับ เพื่อหาข้อที่เป็น detail รายละเอียดปลีกย่อยให้เป็นประโยชน์มากๆที่สุดกับแฟนเพจแฟน YouTube ของผมนะครับ และในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงความรักล้วนๆของชาวลัคนาราศีมิถุนกับชะตาชีวิตในช่วงเดือน ในช่วง 4 เดือนสุดท้ายของปีก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดวงความรักของท่านผมจะบอกแบบนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนคุณเองนั้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ คุณเปรียบเสมือนกับมังกรที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ มันเหมือนกับคุณได้ปลดภาระปลดพันธะบางอย่างของคุณลึกๆในใจของคุณที่มันตกตะกอนอยู่ในใจคุณทำให้คุณมีความไม่สบายใจ หลุดโผล่ออกมาแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิด คุณอาจจะไปได้เจอกับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณคิดได้ นะครับ เกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับอะไรที่มันดำเนินมาถึงช่วงจังหวะที่เราต้อง คิดได้ คือกูต้องคิดได้แล้วว่าเราจะ ตัดสินใจอย่างไรกับมัน ง่ายๆครับ ก็เหมือนกับว่าใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตคุณ แต่ทำให้จิตใจคุณนั้นไม่สบายใจหรือเขาไม่ได้มี ปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณเองเลย ไม่ได้มีเยื่อใยให้กับคุณเลย ไม่เหมือนกับที่คุณให้เขา ที่ผ่านมาคุณยังเสือกคิดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ แต่ช่วงนี้แหละครับ ช่วงปลายปีเนี่ยนะครับ คุณก็จะโพะคิดได้ขึ้นมาเฉยๆ และทันใดนั้น เมื่อคุณคิดได้แล้วนะครับ คุณก็จะเหมือนกับนกที่มันโบยบินนะครับ ขึ้นไปอยู่บนเวหา ที่ผ่านมาคือคุณเหมือนกับนกที่มันปีกข้างหนึ่งมันหัก หรือมัน เอียงลงไปในน้ำอ่ะทำให้คุณไม่สามารถที่จะบินได้อย่างอิสระแต่พอคุณปลดเพราะไอ้พันธนาการตรงนี้มันเหมือนกับนกที่มันบินขึ้นอย่างสง่างามมันเปรียบเทียบเหมือนกับว่าคุณนั้นได้ปลดพันธะที่ยุ่งยากใจทำให้คุณนั้นบินเหินเวหาขึ้นมา ได้อีกครั้ง และก็แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้นั้นมันทำให้ส่งผลดีกับคุณในเรื่องของความคิดและเรื่องของจิตใจ ทำให้อะไรอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณขุ่นมัวเช่น คุณขุ่นมัวคนรอบข้างคุณขุ่นมัวกับเพื่อนหรือกับงานเหตุผลลึกๆแล้วมันมาจากตะกอนความรักของตัวคุณเองอะโดยที่คุณเองไม่รู้ตัว นะฮะแต่กลับกลายเป็นว่าคุณ เมื่อปลดพันธะตรงนี้ได้แล้วปั๊บคุณกลับมีความสบายใจขึ้นและเห็นสิ่งรอบๆข้างนั้นมีความโสภาเสมอ นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่กระผมซินแสหมิงจะบอกกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านในช่วง4เดือนสุดท้ายของปีนั้น คุณ นะครับคุณ มีโอกาสที่จะ พบกับรัก ใหม่ นะครับสำหรับท่านที่ความรักไม่สมหวังแล้วได้เลิกลากันไปมีโอกาสที่จะพบกับรักใหม่ แต่แปลกมากครับรักอันนี้มันมาแบบบังเอิญบังเอิญจริงๆเช่น เป็นเพื่อนเก่ากันมาแล้วไม่ได้เจอกันมานาน ต่างฝ่ายต่างไปเจอกับความรักที่ มึนตึกมาทั้งคู่สุดท้ายแล้วกลับมาเจอกันกลับมาคุยกันและกลายเป็นเห็นอกเห็นใจและกลายมาเป็นคนรักกันนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองที่มีโอกาสมากๆเลยชาวลัคนาราศีมิถุนคุณมีโอกาสเจอรักแบบบังเอิญจริงๆเช่น มาติดต่องานกันครั้งเดียวปั๊บถูกใจกันหรืออีกในนึงคือไปเจอกันในโลกของออนไลน์ ในโลกโซเชียลที่ตัวคุณเองนั้นไม่คาดคิดแต่ดันเสือกทะลึ่งมาเจอกัน นี่คือสิ่งที่แปลกประหลาดมากนะครับเกี่ยวกับดวงความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีโอกาสจะเจอกับสิ่งเหล่านี้ ช่วงเดือนกันยายนนะครับยังเป็นช่วงเดือนที่คุณนั้นยังมีความรู้สึก เหมือนกับว่าตะกอนความคิดเก่าๆยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง ทำให้มันก็ยังรู้สึก ไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดตัวหรือไปชอบใครเท่าที่ควร แต่ลึกๆในใจนั้นก็มีความวอนเหลือเกินนะฮะวอนมากๆต้องการอยากจะเจอใครสักคนแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเพราะยังรู้สึกแป๊บๆอยู่นะครับพอเข้าเดือน ตุลาพฤศจิกานั่นแหละนะครับดวงความรักก็เริ่มจะเด่นขึ้นมาแล้วผมอยากจะให้สังเกตนะครับว่า2สิ่งนี้นะครับจะเดินเข้ามาในช่วงที่ กันยาตุลาพฤศจิกาหนึ่งก็คือความรักจากคนเก่าเพื่อนเก่ากันเลยที่ต่างคนต่างโบกมาแล้วมาเจอกัน2ความรักที่มาจากเรื่องของโซเชียลแบบที่คุณเองไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้คิดมาก่อนเลยนึกติดต่องานกันแป๊บเดียวครับไปไปมามา spark กันชอบกันไปเลยนี่คือสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดนะครับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศี มิถุน สำหรับท่านที่มีแฟนอยู่แล้ว นะครับมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้วความรักก็ดำเนินไปได้อย่างดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกาของปี2560คุณจะมีความรู้สึกมีความสุขกับเรื่องความรักมากขึ้นอีก เช่นคุณกับแฟนที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เจอกันไปมาก็ได้เจอกันบ่อยขึ้น คุณกับแฟนคุณคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องที่ผ่านมาไปมาก็คุยกันเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือสิ่งสำคัญเรื่องราวสำคัญมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนกับดวงความรักในช่วง4เดือนสุดท้ายของปี2560เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับยังไม่หมดนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะติงและเตือนกับชาวลัคนาราศีมิถุนในเรื่องความรักไว้ นะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีความรู้สึกแบบนี้นะครับว่า ใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเองนะครับแล้วทำตัวแปลกๆทำตัวลึกลับ ทำตัวเหมือนกับ มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ ใน The Feng Shui Card ตรงนี้นะครับบอกไว้ชัดเจนว่าให้คุณฟันธงมาเลยครับว่าคนคนนี้นั้นยังไม่เลิกกับคู่ครองพูดง่ายๆคือ ยังมีแฟนมีสามีมีเมียมีผัวอยู่นั่นเองแอบซ่อนอยู่โดยที่คุณไม่รู้ให้คุณไปสังเกตให้ดีนะฮะมันจะโผล่ออกมาเลยฮะโผล่ออกมาแบบโดยที่คุณเองโอ้โหแม่งแม่เจ้า เราคิดสิ่งเหล่านี้มาตั้งนานแล้วเพราะมันได้มาเจอแบบนี้จริงๆเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆมันจะมีอะไรบางอย่างมาดลจิตดลใจคุณให้คุณได้ อ่านตรงนี้ได้ออกแบบโผล่เลยนะฮะ ดูปากรัชชาดูปากผมนะฮะโผล่เลยนะฮะหมายความว่า มันออกมาเองโดยที่คุณไม่ต้องไปสืบค้นเลยคือด้วยทำไมคนคนนี้มันมีบุคลิกแปลกๆทำไมผู้หญิงผู้ชายคนนี้ทำไมผู้หญิงคนนี้ทำไมผู้ชายคนนี้มีบุคลิกแปลกๆอ๋อไปมาอ๋อมันยังมีคู่อยู่นั่นเอง แล้วมันก็มาจีบเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่ให้ระมัดระวังแล้วก็ให้ดูให้ดีนะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ